แรมคือสิ่งที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับผม เช่น สมาร์ทโฟน สมาร์ททีวี เครื่องเล่นเกม หรือคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ในประจำวันนะครับผม แต่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับผมว่าแรมมีหน้าที่ทำงานอย่างไรนะครับผม R A M RAM ย่อมาจากคำว่า Random Access Memory นะครับผม มันคือหน่วยความจำสำรองชั่วคราวนะครับผม หน่วยความจำสำรองชั่วคราวคืออะไรนะครับผม ใช่ครับ ก็ตรงตัวเลย เมื่อเวลาเราเปิดใช้งานแอป หรือโปรแกรมต่างๆนะครับผม พร้อมๆกัน ข้อมูลบางส่วนของแอปต่างๆนะครับผม ก็จะมาถูกเก็บไว้ในแรมนะครับผม เพื่อที่จะให้แอปเนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม และเมื่อทำการปิดแอปนะครับผม ข้อมูลบางส่วนของแอปเนี่ยก็จะถูกนำออกจากแรมนะครับผม เพื่อที่จะเว้นช่องว่างไว้ เพื่อที่จะเก็บข้อมูลอื่นๆ ที่จะนำมาใช้อีกนะครับผม
โอเค
ประเภทของแรมนะครับผม ก็จะถูกเรียกว่า ดี ดี อาร์ ซึ่งในปัจจุบันก็ใช้กันเป็น ดี ดี อาร์ สาม ถึง ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผม ตัว ดี ดี อาร์ เองเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลนะครับผม ที่จะถูกเรียกว่า บัส นั่นเองนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น ดี ดี อาร์ สาม จะมีความเร็วอยู่ที่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับผม ดี ดี อาร์ สี่ จะมีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สามพันสองร้อย นะครับผม และ ดี ดี อาร์ ห้า ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ก็จะมีความเร็วบัสอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ถึง แปดพันสี่ร้อย นั่นเองนะครับผม คอมของเราเนี่ยก็ไม่สามารถขาดแรมไปได้เลยนะครับผม ก็เหมือนในชีวิตเรานะครับผมที่ขาดหวานไม่ได้